รายการห้องข่าว NBT ยังไงอย่าลืมไปสักการะไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภกันนะคะ ยังอยู่ที่เรื่องของตรุษจีนค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวจีนจำนวนมากที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้เข้ามาสักการะและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเริ่มต้นรับสิ่งดีๆในวันปีใหม่จีน โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เตรียมอำนวยความสะดวก และวางมาตรการรองรับดูแลนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ติดตามรายงานจากคุณพรสุดาสงวนสุขค่ะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้เดินทางมาสักการะท้าวมหาพรหมที่สี่แยกราชประสงค์กันจำนวนมากซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเคารพและจะต้องเดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนนี้ที่ตามความเชื่อของคนจีนที่จะทำให้การเริ่มต้นปีใหม่นี้พบเจอแต่สิ่งที่ดี โดยผู้ที่มาเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าได้เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วโดยขอพรให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรงทั้งตนเองและครอบครัว
ก็มาเอ่อสักการะค่ะท่านพระพรหมค่ะวันนี้ค่ะเอ่อเป็นถือว่าเป็นฤกษ์ดีด้วยวันตรุษจีนก็เลยมาค่ะ ก็เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปค่ะเรื่องการงานเอ่อค่ะแล้วก็เรื่องครอบครัวสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดินทางมาไหว้พระ เอ่อให้ขึ้นต้นปีใหม่ด้วยดีอะครับ ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับผม ก็ขอพรหลักๆก็คือให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปีใหม่ที่ดีๆ แล้วก็งานการแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสุขภาพร่างกาย แล้วก็ เอ่อความรักครับผม คือส่วนตัวแล้วที่บ้านคือไปคุณแม่ก็ไปไหว้ไหว้เจ้าที่เอ่อชลบุรีเหมือนกัน
ขณะที่นักท่องเที่ยวรายนี้บอกว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันเที่ยวของคนจีนได้วางแผนที่จะไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวเพราะประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามอยู่แล้วและได้ขอพรให้เศรษฐกิจของไทยในปีนี้ดีขึ้นด้วย
ก็ขอพรให้ เรามีประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ทำงานรุ่งเรืองก็อยากให้ เศรษฐกิจ ดีขึ้นนะคะแล้วก็ ให้ คนไทยช่วยเหลือกันมีความสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั่วไปก็อยากให้ดีอะค่ะค่ะก็คิดว่าก็แถวๆนี้ค่ะเมืองไทยก็ดีที่สุดอะค่ะที่เที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ร่วมกล่าวคำอวยพรตรุษจีนกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันสถาปนาความสัมพันธ์ไทยจีนที่ยาวนานกว่า สี่สิบ ปีพร้อมคาดการณ์ว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นซึ่งไทยได้วางมาตรการอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับกับการเดินทางของนักท่องเที่ยวไว้แล้ว
เพราะในช่วงของสิบ สิบวันของวันตรุษจีนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเชื้อสายจีนแล้วกัน เพราะว่าเชื้อสายจีนเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะจะต้องมาจากจีนเท่านั้นเนี่ยเฉพาะเชื้อสายจีนที่มาประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณ สามแสน กว่าคนนะคะ มั่นใจนะคะว่าการจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ สาม เดือนสุดท้ายมาจนถึงณตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ booking เนี่ยเท่าที่เข้าใจ ทั้งเมืองใหญ่แล้วก็เมืองอย่าง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งมาจากจังหวัดน่านเนี่ย booking ไปจนถึงมีนาแล้วนะคะเต็มไปจนถึงมีนาแล้วในในแง่ของการการบริหารจัดการเนี่ยจะทำยังไงกับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเยอะนะคะแล้วก็ มันจะทำยังไงให้เขาสามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ
การเฉลิมฉลองปีใหม่จีนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ และเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวใหม่ โดยเน้นการท่องเที่ยววิถีไทย เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาในไทยเพิ่มมากขึ้น พรสุดาสงวนสุข ห้องข่าว เอ็น บี ที